สวัสดีค่ะพบกับรายการ
สวัสดีครับพบกับรายการ NKS New วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีพบกับผมนายสุภชัยนาเมือง
NKS News และดิฉันนางสาวกิ่งแก้วจุมพิษค่ะ
ครับวันนี้เราทั้งสองคนจะมานำเสนอข่าวพิธีเปิดโรงพยาบาลสนามนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์แห่งที่ 24 และเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 2 ของอำเภอหนองกุงศรีนะครับเปิดในวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ครับ
โดยได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายทรงพลใจกริ่ม เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้ค่ะ และท่านนายอำเภอหนองกุงศรี นายจารุวัฒน์ภูแก้ว พร้อมด้วยท่านปลัดอำเภอหนองกุงศรี ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองกุงศรี หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนชาวอำเภอหนองกุงศรีที่เข้ามาร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ค่ะ
ครับเพื่อเป็นการรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ที่ประสงค์นะครับจะกลับมารักษาตัวที่ภูมิลำเนาในอำเภอหนองกุงศรีและอำเภอใกล้เคียงดังนั้นนะครับโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 2 จึงเกิดขึ้นเพราะว่าโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 1 มีจำนวนเตียงเต็มแล้วเพื่อเป็นการรองรับผู้ป่วยอย่างต่อเนื่องวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีนะครับจึงได้ร่วมกับทางอำเภอหนองกุงศรีและจังหวัดกาฬสินธุ์จัดตั้งโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ขึ้นครับซึ่งบรรยากาศจะเป็นยังไงขอเชิญรับชมได้แล้วครับ
โรงพยาบาลสนามแห่งที่2ที่เป็นของอำเภอหนองกุงศรีนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในพื้นที่นี้ก็จะมีในส่วนของ ที่เรียกว่า local quarantine หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ศูนย์ คัดแยกนะครับผู้ป่วยต่างๆกระจายกันอยู่ในพื้นที่ด้วย ก็ ต้องขอบอกบรรดาพวกเราทุกคนที่ได้มาร่วมในงานเปิดโรงพยาบาลในวันนี้นะครับว่าสถานการณ์การติดเชื้อโคโรนา 2019 ในระดับประเทศพวกเราคงจะเห็นจากข่าว จากสื่อต่างๆไปแล้วว่ามีนิวไฮเกิดขึ้นทุกวันทุกวันวันนี้ก็ 20,900 กว่าคนนะครับ ในระดับจังหวัดก็เช่นเดียวกันจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเนี่ย ตัวเลขณขณะนี้เฉลี่ยวันละ200 กว่าเคยขึ้นไปถึง216 คนด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเลขที่เยอะอยู่ในภาพรวมของเราตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยขณะนี้เรา น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 3,000 รวมหมดนะครับ 3,700 ถึง 3,800 เรานี้จำตัวเลขไม่ได้น่าจะอยู่ในราวๆ 3,700 3,800 เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้คงเห็น 4,000 แน่ขออนุญาตทางท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีนะครับท่านได้อนุเคราะห์ให้ใช้อาคารของวิทยาลัย ในการทำเป็น โรงพยาบาลสนามแห่งที่ 2 ของอำเภอหนองกุงศรีของเรา
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภาพบรรยากาศพิธีเปิดโรงพยาบาลสนามนะครับณหอประชุมวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีนะครับเพื่อรองรับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะครับจะปลอดภัยปลอดเชื้อนะครับแล้วก็เราทั้งสองคนนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านก้าวข้ามวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ไปให้ได้ครับ
ค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่มีความประสงค์จะร่วมบริจาคกับโรงพยาบาลสนามของเราไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มหรือข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับโรงพยาบาลสนามนะคะสามารถติดต่อได้ที่ท่านรองผู้อำนวยการมุกดาดลเจือและท่านรองผู้อำนวยการสมภารมีอุเทนตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ